ก็ต้องกราบ
Chegou a hora,
สวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับสวัสดีวัยรุ่นชเวดิกองกันด้วยนะครับผมนะ
solta o som.
<laughs> วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นั่นเองก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
Chegou a hora, solta o som.
Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาอัปเดตในส่วนกิจกรรมนะครับรับของฟรีในส่วนกิจกรรม Free Fire Collab กับ Street Fighter นั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ อี พี นี้เป็น
Chegou a hora,
อี พี ที่ สองแล้วนะครับที่อัปเดตกิจกรรมสายฟรีในส่วนกิจกรรมอ่า
solta o som.
Street Fighter นั่นเองนะครับที่จะเข้ามาในต้นเดือนหน้านั่นเองนะครับบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกแน่เลยนะครับผมนะโอเคนะครับก่อนไปดูคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดกระดิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ขึ้นหน้าเฟซกัน ด้วยนั่นเองแล้วก็พี่มีแจกบัตร
Chegou a hora, solta o som.
Garena อ่าน่าจะทุกวันนะเกือบทุกวันเลยนะครับผมในส่วนชุมชน YouTube นั่นเองนะครับก็ไปดูกิจกรรมนะครับการแจกบัตร Garena ได้เลยนะครับว่าจะเล่นยังไงนั่นเองนะครับในส่วนการรับบัตรกัดบัตรบัตร Garena ฟรีๆยกเซิร์ฟเฮ้ยไม่ใช่ยกเซิร์ฟ <laughs> โทษโทษมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับใครไวก็คือได้ไปเลยนะครับผมมาโอเคนะครับก่อนไปดูในส่วนกิจกรรม Street Fighter เนี่ยก็มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดในส่วนนะครับผมนี่เลยในส่วนใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นกิจกรรมดาบคาตานะวิหกเพลิงนั่นเองนะครับสามารถถือในล็อบบี้ได้ด้วยนะครับมาพร้อมกับ ice wall กำแพงมังกรนั่นเองนะครับโอ้ยสุดเกินนะครับตอนนี้พี่ได้ ice wall ไปแล้วนะครับก็คือพี่หมดไปเท่าไหร่วะดูประวัติก่อนนะ <laughs> ดูประวัติก่อนโอ้โหหนึ่งสองสามสี่หมุนไปสี่รอบนะครับคือได้ได้เฮ้ยไม่ใช่เด้เนี่ย สี่รอบหรือเปล่าหมุนไปสี่รอบนะครับร้อยแปดสิบเพชรนะครับได้ ice wall มานั่นเองนะครับผมเนาะก็ ถ้าเราเปิดอีกห้าครั้งนะครับก็จะสามารถลบลดนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เองนั่นเองนะครับผมนะโอ้มีเพชรมาด้วยโคตรเท่สำหรับกิจกรรมนี้ก็ใครที่อยากได้ ดาบคาตานะนะครับก็ลองมาสุ่มกันดูเดี๋ยวพี่ขอไปสุ่มหลังไมค์แล้วกันนะครับในส่วนนี้นะครับผมก็กิจกรรมนี้เนี่ยมีถึงวันที่สามนะครับกรกฎาคมเลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับทีนี้มา เราไปดูในส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรม Street Fighter กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับว่ามีอะไรเป็นของฟรีกันบ้างนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับผมนะรู้ก่อนใครอัปเดตก่อนใครมีประโยชน์แน่นอนนะครับพอกิจกรรมเข้ามาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอะไรฟรีบ้างนั่นเองนะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรม Street Fighter นั่นเองไปดูกันเลย ก็โอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองเว็บที่สุ่มของรางวัลที่ดีที่สุดในประเทศไทยเลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นเว็บเปิดใหม่นั่นเองนะครับเติม หนึ่งพัน ได้ฟรีๆสองร้อยบาทหรือสองร้อยเครดิตเลยนะครับลิงก์สุ่มลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้เลยด่วนๆนะครับจำกัดหนึ่งร้อยคนเท่านั้นนะครับช้าหมดอดได้นะครับผมพอเรากดลิงก์พี่เข้ามาแล้วนะครับผมให้กดคำว่าสมัครสมาชิกได้เลยนะครับตามพี่ได้เลยนะครับผมจากนั้น กดคำว่า login Facebook ได้เลยนะครับก็จะเชื่อม Facebook น้องๆเองนะครับรอสักครู่โอเคนะพอเราล็อกอินเสร็จนะครับให้กดกลับมาหน้าแรกได้เลยแล้วก็กดที่เติมเครดิตหรือเติมเงินได้เลยเราต้องมีเครดิตก่อนนะครับผมแล้วก็โอนไปเบอร์นี้ได้เลยนะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนั่นเองชื่อบัญชี wallet ณัฐพลกุลสงครามนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเรานะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนตามงบน้องๆเลยนะครับแต่พี่แนะนำเติม หนึ่งพัน เครดิตเลยเราจะได้ของแถมสองร้อยบาทฟรีๆเลยนะครับแล้วก็กดตรวจสอบยอดเลยนะครับผมแล้วก็เครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยจากนั้นกดมาที่หน้าแรกได้เลยนะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะยังบั๊กอยู่หรือเปล่านะครับโอเคนะมาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับไปครั้งแรกยังไงครับมาต้องมาแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงครับจังหวะนี้ยังไงท่าปักธงท่าปักธงอุ้ย ครั้งแรกก็เกือบเลยเกือบแล้ว เกือบจะได้ท่าปักธงแล้วนิดเดียวโอ้โห เฮ้ยพี่ว่ามาพี่ว่ามาเฮ้ย ได้อยู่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 หกสิบแปดเพชรได้อยู่นะได้อยู่นะ ไปต่อครับ มา ต้องเอาให้ได้ครับต้องเอาให้ได้ท่าปักธงจังหวะนี้ท่าปักธงจังหวะนี้ยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ย ได้แล้วเย็ดแค่นี่ยินดีด้วยนะครับคุณได้รับไอดีท่าปักธงเรียบร้อยเย็ดโด กดตกลงมาได้เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับผมแล้วก็ กดคำว่าติดต่อไปได้เลยนะมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขารอทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้นะครับผมอ่ารหัสท่าปักธงนั่นเองเขาจะส่งให้ภายในห้านาทีเลยนะครับเป็นเซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเร็วๆในเดนะครับผมสำหรับเว็บนี้โปรโมชั่นเติมเครดิตรับฟรีสองร้อยบาทเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยคนเท่านั้นรีบๆเลยลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปโอเคนะครับมาดูในส่วนแรกกันก่อนนะครับห้ามพลาดเลยในส่วนปฏิทินนะครับผมในส่วนปฏิทิน Free Fire Collab กับ Street Fighter นั่นเองนะครับนี่นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สองนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมเลยเดือนหน้านั่นเองนะครับก็คือวันที่สองเนี่ยเปิดกิจกรรมมาก็จะมีในส่วนกิจกรรมรับ airboard ฟรีๆรับเสื้อยืดนะเป็นชุด Free Fire Street Fighter ฟรีๆแล้วก็มีกล่อง skin ปืน FAMAS ฟรีๆกันด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนโทเค็นตรงนี้นี่นี่นี่เป็นไงอ่านะครับแล้วก็วันที่สี่ครับผมวันที่สี่จะเป็นในส่วน login รับกระทะฟรีๆโอ้โหยกเซิร์ฟเลยนะครับผมนี่กระทะตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนวันที่สามเนี่ยเป็นเป็น กล่องนะครับกล่องสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับแล้วก็ วันที่สองอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนรูปแบนเนอร์นะครับผมแบนเนอร์แล้วก็มีในส่วนร่มชูชีพฟรีๆนั่นเองนะครับทีนี้ข้ามไปวันที่สิบนะครับก็จะมีรูปโปรไฟล์นะครับมีกระเป๋าด้วยโอ้โหโคตรแจ่มสำหรับของฟรีในส่วนกิจกรรมนี้นะครับผมมาทีนี้เรามาอัปเดตในส่วนต่อไปกันบ้างนะครับผมในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนนี่หน้าเกมนะครับผมนี่หน้าตัวกิจกรรมก็จะคล้ายๆนะครับผมคล้ายๆกิจกรรมเคลไนท์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมแบบใช้โทเค็นในการชกหมัดนั่นเองนะครับเป็นการต่อสู้นั่นเองก็จะมีกิจกรรมในส่วนเว็บทรงเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมนะมีให้เก็บโทเค็นมีให้รับของฟรีในส่วนนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้า หน้าเข้าเกมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนพื้นหลังเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับในส่วนนี้เนาะนี่เลยก็จะมีเครื่องบินข้างหลังด้วยนะครับโอ้โหโคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับแล้วก็ในส่วน ice wall นะครับนี่เลยนะครับในส่วน ice wall ก็จะมีสองสีด้วยกันมีในส่วนของผู้ตัวผู้หญิงนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตัวของผู้ชายนะครับเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนชุดผู้หญิงเนี่ยโอ้โหโคตรเท่นะครับผมเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับชุดผู้หญิงเนาะอ่าโคตรเท่โคตรเท่นะครับผมแล้วก็จะมีรถสปอร์ตด้วยนะครับนี่โคตรเท่นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรมแนวไหนน่าจะเป็น top up นะครับให้พี่เดานะน่าจะเป็น top up นะครับสำหรับรถสปอร์ตลายใหม่เลยนะครับเดโคตรเท่นะครับผมเปิดประทุนด้วยนะครับโคตรแจ่มนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับที่จะได้รับฟรีๆก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับนี่มาดูใกล้ๆเลยนะครับเป็นเสื้อยืดนั่นเองนะครับนี่ลายอ่า Street Fighter นั่นเองนะครับโคตรเท่มันจะฟักแก้นะครับผมนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนนี่เลยนะครับ skin ปืนที่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับผมพี่ไปดูข้อมูลเซิร์ฟนอกมาแล้วก็คือจะเข้ามาในส่วน ตู้สุ่มนะครับตู้สุ่มแลกเปลี่ยนปืนนั่นเองมาเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับผมก็อยู่ในส่วนนี้นี่นี่เข้ามาเว็บไซต์นี้เลยนะครับก็จะเป็นอ่าเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์โปรตุเกสนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับก็จะเข้ามาในส่วนตรงนี้นี่เข้ามาตรงนี่ ตู้แลกเปลี่ยนปืนนั่นเองนะครับก็ใช้เป็นตัวแลกเปลี่ยนปืนในการสุ่มนั่นเองนะครับนี่นะครับรีบสะสมไม่ได้เลยนะครับพอกิจกรรมเข้ามาเนี่ยนะครับรีบใช้เลยนะครับในส่วน skin ปืนตัวนี้นะครับก็จะเป็น skin ปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเองนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็น skin ปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเองนะครับผมเนาะประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วน skin ปืน เอ็ม พี ห้า มาด้วยนะครับนี่เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับนี่ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับอัปเดตคร่าวๆ นะครับมีก็จะมีของ
Chegou a hora,
ฟรีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นกระทะนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเสื้อยืดนะ
solta o som.
Street Fighter นั่นเองนะก็จะมีอ่าอะไรอะ อะไรนะ <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวกดย้อนไปดูก่อนปึ๊บนี่นะครับมี airboard ด้วยนะครับมีร่มชูชีพมีรูปโปรไฟล์มีกระเป๋าต่างๆมีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับกิจกรรมนี้บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนแล้ว ก็
Chegou a hora,
ในส่วนของ แจกในส่วนกิจกรรมเนี่ยนะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับก็อย่าลืมห้ามพลาดกันเลยสำหรับต้นเดือนหน้าตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปเลยเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้เต็มระบบอีกแน่นอนนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บ
solta o som.
จุ๊บ
Chegou a hora, solta o som.